จ้าพี่น้องพามาชมดอกลำดวนมันบานแล้วนะคะ ดู หอมหอม นี่จ้าพี่น้องจ๋าพามาชมมันบานแล้วนะคะ ตอนเย็นๆจะมีกลิ่นหอมมากเดี๋ยวต้นของเขานะคะ นี่นะจ๊ะ นี่ตำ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 เองนะจ๊ะดู โอ้ยหอมมาก ดกมากนะคะท่านผู้ชม เต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลย นี่จ้ะ ดู ดกมาก นี่ ดกจริงๆ หอมด้วยหอมหอมเริ่มหอม ดอกลำดวน สวัสดีพี่น้องป้องปายวันนี้จะพามาชม ดอกลำดวนบานแล้วนะจ๊ะ อาทิตย์นี้บานแล้วนะคะ ดู หอมหวนมากนี่บานแล้วรังก็ร่วงเต็มไปหมดแล้วเห็นไหมอันนี้คือร่วงไปแล้ว ก็จะมีลูกต่อนะคะ พอร่วงดอกร่วงก็จะมีลูกนะคะ ลูกมันทานได้นะคะ นี่หอมหอม หอมสุดๆไปเลยเนี่ยค่ะ ดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยเต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นใบก็จะเป็นเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ไม้โบราณนะคะ ไม้ประดับไม้โบราณเนาะ นี่ค่ะ บานแล้วก็ร่วงหมดนะคะ นี่ให้ดูดูข้างบน เนี่ยจ้ะ มันร่วงไปหมดแล้วนะคะ ในต้นของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีหลายต้นนะคะ ที่นี่มีประมาณสิบกว่าต้นนะ ออกดอกทุกต้นนะคะ แต่นู่นอยู่ข้างโน้นนะคะ อันนี้มันใกล้นะคะ เราก็พามาชม เนี่ย ดู นี่ค่ะ โอ้โห สวยจริงๆ หอมหอมกลางคืนนี่ตอนนี้ยังหอมอยู่เลยอะหอมยันเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างโน้นกัน นี่นะคะ ดอกก็หอมต้นก็สวยนะคะ เป็นไม้อ่าร่มเงาดีมาก เป็นไม้ร่มเงาดีมากนะคะ เนี่ยดอกของเขานะคะ เมื่อวานนี่สวยมาก แต่ว่ามันเรามาค่ำไปหน่อย เราก็เลยไม่ทันนะคะ เนี่ย ตุ่มๆก็ยังมีอยู่ เห็นนะ เนี่ย พอวันนี้มันมันร่วง มันเริ่มร่วงแล้วมันก็เลยแบบยังไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้เริ่มจะบานแล้ว เนี่ย เนี่ย เยอะมากๆหอม สวย ต้นของเขาจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ มันมีหลายต้นนะคะจริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยว ถ่ายต้นนี้ให้ดูก่อน ไม้มงคลนะคะ ไม้ประดับไม้มงคล ไม้โบราณนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ ต่ำๆอย่างเงี้ยก็มีนี่ สวย ดอกก็จะเป็นขาวๆนวลๆนะคะ นี่นะคะ ขาวๆนวลๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่บานเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม โอ้โห สวยมากเลย นี่จ้า ต้นเป็นร่มเงาที่สวยงามนะคะ เป็นไม้ประดับไม้มงคล นี่คือ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม นี่คือต้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ร่มเงาดีมากเนี่ย แต่กิ่งออกมาสวยๆแบบนี้เลย นี่จ้ะ นี่เห็นไหม ธรรมชาตินกก็ร้องนะคะ เนี่ย เนี่ย คือต้นเดียวนะคะ นี่ดอก โอ้โห เยอะแยะจริงๆ นกกระเหว่าก็ร้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะ ดอกของมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีลูกอีกนะคะ เดี๋ยวจะมีลูกเห็นไหมคะข้างบนดกดก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พามาชมนะจ๊ะ